Saamkeow family กูมีจริงๆเนาะ แต่อันเนี้ยมันสวยกว่า คนสู้กับ
ไหนอ่ะโอ้กรุงโรม
คนสู้กับสิงโต
จุได้ 8,000 คน
เป็นหมื่นคน
หมื่นคน
แม่ไหน
คนสู้กับสิงโตจุคนได้
เอาแมสออกได้นะ
สิงโตน่าจะชนะละมั้ง
เอาแมสออกได้นะลูก แมสออก
เรามากัน
เอาแมสออกได้
ตรงนู้นคืออะไรอ่ะ
ไปเดินไปดูสิเดินไปดูสิอุ้ยนี่
ไป
ของฝรั่ง
หอไอเฟล
หอเอเฟลหรือไอเฟลแล้วแต่
เนี่ย
<laughs>
ตรงเนี้ย
ไหน
ทำท่าอยู่อย่างเงี้ยมันติด
ไหนไหนดอกเทพีสันติภาพ
ไหนอะ
เซ
<laughs> อันนี้ลูกอะไรอ่ะมะม่วงอะไรเนี่ย
อันนี้ของจริงนะ
ลูกอะไรเนี่ย
เก็บ
ลูกต้นตีนเป็ดไง ลูกต้นเรียกอย่างหนึ่งคือต้นสัจจบันนะ
เก็บไปสักลูก หนึ่งได้ไหมอ่ะ
เอาไปทำอะไรอ่ะ
แต่มันส่งกลิ่นเหม็นมากหน้าหนาว
เก็บ
ไป
ไปดูเสรีสันติภาพอะไรนะอะไรนะ
เสรีสารีภาพ
โอ้ยไม่เห็นน้ำใส
เสรีสารีภาพ
เสรีสันติภาพอันนั้นอะอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
สันติภาพ
สัน อะไรนะ
เทพี
ใส่แมส
เสรี สันติภาพสันติภาพเราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะเนี่ยแม่
ใส่แมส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 
อือฮะ
แต่ เราไม่เคยเห็นมาก่อนใช่ไหม โอ้ยเสาเอียง
หอพิซซ่า
เอียง โอ้เขาทำ
อย่าไปจับนะ
เทพีสันติภาพถือเทพีจับ
อะไรนะเทพีเสรีภาพ
เทพีเสรีภาพ
อือฮึ
โอ๊ยแสบตาในข้างบนเขาถืออะไรอยู่อะ
ถือคบเพลิง
ฮะ ตอนนี้เราไปจำลองสหรัฐอเมริกาที่เสาเอียง
ไป มาเรามาดูทางนี้
มานี่มานี่
แม่จ๋าเขาบอกว่าที่สหรัฐ
เดี๋ยวพ่อจับ
ไป
อเมริกา สหรัฐอเมริกา อุ้ยแม่
ทำไมไม่เดินไปต่อ
มุสลิมอะไรนะแม่ แม่มุสลิมคืออะไรอะมุสลิมเหรอ
อ่ะฮะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ว่า
ไม่ใช่
มาดูไอ้นั่นไง
ละหมาดอันนี้กรุงพนมเปญอันนี้เหรอ
นั่นน่ะ
ใช่ที่เห็นไหม
ที่มัน เออใช่นั่นแหละไปอ่านทางนู้น
ทางนี้
ว้าวสวยมากเลยเนาะนี่ดูดิชื่อว่าอะไรนครวัด
นครวัด
ประเทศกัมพูชา
ประเทศกัมพูชา เป็นราชธานีของกัมพูชาในอดีตสร้างขึ้นโดยพระเจ้าสุรี
เนี่ยนครวัด
แม่สุริ
พระเจ้าสุริยวรมันที่สอง
แม่เขาบอกเขาเปิด
มะม่วงวังระเบียง
อันนี้เป็นอันใหญ่ให้น้อง
อ๋อนี่ก็คือของกัมพูชาเขาอยู่แล้ว
เข้าไป
เหรอ
เนี่ย
เขาบอกให้เปิดให้น้องเข้าไปเป็นประตู โอ้
ประตูมีหลายบานมากเลยอ่ะ
ข้ามไปได้ไง
ประเทศอะไรลูกของประเทศอะไร ประเทศอะไร
กัมพูชา
อรุชา
กัมพูชา
<laughs> ไป
ไปกัน
นี่นี่นี่อันนี้อะไรนี่
ไหนทำไมหนูให้ดูอ่ะ เขาบอก
เขาบอกว่า
น้องเข้าไป
มหาพีระมิด
พีระมิด
นี่สฟิงค์เหรอ
มหาพีระมิดเข้าไปได้เนี่ย อูด
<laughs> ได้นะเดินเข้าไปแล้วเนี่ย
อ๋อ
มีพวกอูฐ
เนี่ย
เขาบอกให้น้องลงไปเดี๋ยวลบ มหาพีระมิด
เฮ้ยเดี๋ยวหัวโขก
อยู่ที่ทะเลทรายด้วยนะอะไรอ่ะ
เนี่ยพิซซ่า
สิงโตอียิปต์
สิงโต
กิซ่าเขาชื่อกิซ่าเมืองกิซ่า
จ้าเป็นสิงโต มีความสูง 471
ไม่เข้าเขากั้นไม่ให้เข้า
ทำไมต้องกั้นอ่ะแม่
ไม่ให้เข้าเดี๋ยวของพังไปดูต่อ
กำแพงเมืองจีน
เนี่ยกำแพงเมืองจีนทำมาตั้งแต่ 2,000 กว่าปีแล้วนะที่เขาทำมา
โอ้ตอนนี้พังยังอ่ะ
จริงยังอยู่เหมือนเดิม
ฮะ
ของจริงยังอยู่ลูก
อันเนี้ยเหรออันเนี้ยทำมา2,000ดรีมเวิลด์เพิ่งมี
ไม่ใช่ไม่ใช่ ของจริงอ่ะ
เขายาวจังเลยอะแม่
ใช่ยาวไปหลายเมืองเลยลูกของจริงยาวไปหลายเมืองเลยครอบคลุมไปหลายเมือง
อ๋อคือแบบไม่ต้องขับรถคือ
ไม่ได้เดินเอา
ไม่ได้เข้าไปไม่ได้
เดินเอาเลย
นี่ไงประเทศไทยเลยไปไหนเนี่ย
นี
ภูเขาทองไง
่ ภูเขาทอง
ที่ประเทศไทย
อยู่ในกรุงเทพ
ฮะแหวะ
ใช่ ในกรุงเทพฮะอยู่ในกรุง
อัน ภูเขาทอง
ที่กรุงเทพ นู่นเดี๋ยวหนูไปอ่านก่อนว่ามันคืออะไร
โนนมัสยิดไม่ใช่ ทัศมาฮา
มาฮะเป็นไงมาถึงร้านมาหาแล้วเป็นไง
ฮะ
เขาบอกเข้าไปทำไม
ได้แต่ว่าเราไปดูทัศมาฮาก่อน
อยู่ประเทศอินเดีย
ไม่ใช่
มันไม่ใช่
อ่านดีๆเออใช่ประเทศอินเดียจริงด้วย
อ๋อมาคนละอ่ะแล้วเต้นไงเฮ้ยแล้วจุมันนะ ไอคิวเต้นอินเดียหน่อยเฮ้ยแล้วนั่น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 
ไปเข้าไป
ไปเข้าไป
ไป
ใส่แมส ใส่แมส มาหาพ่อติ
โอ้กำแพงเมืองจีนนี่
โอ้ย
อืม
อุ้ยแม่มันมีอะไรที่แปลกในกำแพงนะเนี่ยไงสีมันแตกกันน่ะ
อืม <laughs>
อ้าวนี่ไงทางนี้ก็เข้าได้จริงๆด้วย
แผนที่โลกอะ
อ่ะ
ซอส อเมริกา
โอ้
อ๋อนี่แผนที่โลก
ไหนหาไทยแลนด์ที่เจอ
อเมริกาเหนือ
ไปหาไทยแลนด์มีไหม
ไม่ทวีป
อันนี้เป็นทวีปเอเชีย เอเชีย เดินเลยไปแล้ว
เดินเลยไป
เอเชี
อาเชียมองไม่เห็นเล็กจัด
ย
นี่ไง
ขยายขยาย
เดี๋ยวกันดิรอก่อน
ไปที
อันนี้ ขอดูแล้ว
เดี๋ยวเราจะเข้าบ้านยักษ์กันก่อนนะคะ
ไป
ไปทางนี้เลย ตรงนี้ก็
เฮ้เฮ้ เฮ้ย เอาไหม น้องเอาไหม
เต้นไหม
เฮ้เฮ้
ไป
เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้
ยังไงอะแม่เราเต้นยังไงอะ
ไปดิไปดิไปเลย
ไปดิไปไหนเล่า
ไปจะเดินลัดไป
เดี๋ยวก็ตกน้ำ
ไปเลย
ไม่ใช่หรอ
อะไรอ่ะ ไหนอ่ะ
เขาบอกว่าใครจะไปหาปลาฉลามให้เต้นหนึ่งช็อตซานี่นานี่โอ้โห
อ้าวเต้น เฮ้ย
โอ้ my god เหรอ
โอ้ my god
เราเคยไปตรงนู้นด้วย
ไป ไปต่อ
เต้นไปด้วยนะเดินไปด้วยเต้นไปด้วย
ไปต่อไม่รอแล้วนะ
ไอคิวเต้นไปด้วยเดินไปด้วย
โอ้น้ำก็ลึกเหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยวเอา ตัวหนังสือออกสิ
โอ้เขากินไปเฮ้ย
เข้าไปได้ไหมระวังฉลามกินนะเหงือกแดงเชีย
เฮ้ย
ไปดูดิฉลามทำไมเหงือกแดงจังโอ้โห
เขาไปทำไมกันนะ
โอ้โห เป็นไง จับหน่อยจับหน่อยเขาเข้าไปด้วย มาเลยง่ำเปล่า
โอ๊ย เฮ้ย
เป็นไงบ้างในนี้
ทำไมฉลาม
น่ากลัวไหม
ฮ่า ฮ่า
ใช่ไหมแต่เราเข้าไปสุดๆตรงนู้นนะ
พอแล้วสกปรกแล้วที่หมักผม
ออกมา
ฮะ
หัวจะโขกนะ
เฮ้ยเรียกไปหน่อย
ที่อาบ
นอน
นี่จะ
ไปดิหนี
โอ๊ยแม่ดู
เต้นเลย
ไหน
ดูเสือ
ไหนโอ้นุ่นเสือนั่งขาใหญ่เบ้อเลย
การ์ตูน
รองเท้าใหญ่จัง
อ๋อเราเข้ามา
หมาป่า วันเหตุ
ก็ก๊อกใครเอ่ย
มีใครอยู่ไหม มาทำอะไรกัน
ดอกยางมาเลยแม่ โหแม่มีผู้คุมถึงในนี้เลยอ่ะ
ไหนผู้คุมผู้คุม
เฮ้ยมีผู้คุมผู้หญิงด้วย โอ้ยผู้คุมที่มาถม
ไหน
ผู้คุมมาถม
ผู้คุมผมหลุด
ใครดูไหม กดเก็บ
ไม่มีใครอยู่
แล้วที่พูดคือใครเหรอหมาป่า ไป นี่ที่กินอาหาร
อ๋อ กินอาหารเหรอมันคือที่กินอาหารเหรอ
ไม่ใช่
อ้าวไป
ที่วางมันจะน่าพีกว่านี้เราจะเข้าไปไหนนะเข้าไปในบ้านยักษ์
ไป
ไปเข้าบ้านยักษ์กันเลย
เราดูก่อน ไป
เราเข้าบ้านยักษ์นี่
เนี่ยเขาไม่ตัดออกวะ
น่ะเขาปล่อยให้มันอย่างนี้
ไปไปดูบ้านยักษ์กัน
ทำไมมันหลายอันจังอะ
บ้านเห็นที่เราตกน้ำ
มานี่เร็ว
น้องอย่าตกน้ำนะลูก
มันนี่คือมันนี่
ไป
ไปทางนี้เหรอ ใช่
ไปชม อะไรทะเลสาบ
อันนี้เป็นทะเลสาบของบ้านเรานะทุกคน
ทะเลสาบ
กว้างใหญ่มากเลย
มาอยู่
อันนี้เป็นตู้ไว้สำหรับ ลงสมอเรือที่บ้านเรา
แล้ว
นั่งลงติดดาว
เฮ้ยเดี๋ยวนะคว่ำ
บ๊ายบาย
นั่งทำอะไรกันอะ
นั่งทำอะไรกัน
บ๊ายบายค่ะทุกคน
บ๊ายบายทำไม
บ๊ายบายทุกคนเลยเหรอ
สาวด้วยเหรอเอาเรียกเขาหน่อยสิเอาบ๊ายบายไป
ไปยัง
ไปบ้านยักษ์กันเลยนั่นไงยักษ์ผู้ฆ่ายักษ์อยู่นู่นยักษ์ผู้ฆ่ายักษ์เราจะเข้าไปกัน
โอเค ไปเลย
เราไปหายักษ์กัน ยักษ์ผู้ฆ่ายักษ์เราไปหายักษ์กัน
ทำอะไรอะ
แล้ว
ตาแดงตาแดง
อ้าวพ่อ
ตาแดงตาแดง
งน
พ่อยักษ์มาแล้ว อ้าวไม่กลัวเหรอ
วัวกำลังอินอยู่กับหุ่นนี่แหละ
อ้าวต้องเต้นด้วย เวลาเดินน่ะต้องเต้นด้วย โอ้จะเข้าไปทำไม ไม่ต้องเข้าไปเขาวางไว้เฉย
คลิปนี้ ติดค่ะ
จินา
เฮ้ย
คนคือหุ่นมันคือหุ่น
ไหน อันนั้นตัวอะไร
มาเหมือนอมองอัสเลยแต่มันไม่ใช่
ไหนอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
ก็คืออะไรนะเอเลี่ยน
ตัวอะไรอ่ะเนี่ยอ่านดิอ๋อเดียมเลย เอเลี่ยนสามตา เอเลี่ยนขยะ
ไอ้ยะเนี่ยแม่หนูมาตรงนี้
อ่าฮะ
หนูเคยมาตอนเด็กๆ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 ตัวเท่านี้
ไม่ไหวไม่ไหว กลัวกลัว
นี่ เร็ว จับดิจับมือ ให้เขาเต้นให้ดูหน่อยดิ เต้นให้ดู
เต้นลงเต้นกับพี่คะ
ตัวเนี้ยเต้น
เต้น
ว่า
ไปบ้านขนมหวาน
บ้านขนมหวาน บ้านขนมหวาน
ไหนเอ่ย กินได้ไหมอะเสาอะ
เอ้ยไม่ได้
ไม่ได้เห็นไหมข้างในก็อยู่ได้จริง ไป ว้าว เออ ทำไมมืดจัง
นี่ไงไฟก็มี
เขาไม่ได้จ่ายค่าไฟหลังเนี้ย ไม่ได้เสียค่าส่วนกลาง
อุ้ยไอเดีย
ไอเดียไปไหนอ้าวข้าวในนี้
เขาไม่ได้เสียค่าส่วนกลาง
โอ้นี่เค้กส้มเหรอนี่เค้กส้ม
ใช่ก็มีก็มาตลอด
นี่บากันลอง
อันนี้
อันนี้อะไร เค้กส้มเหรอไอคิว
ส้ม
ว้าว
เค้กส้ม เค้ก
โอ้
ถ้าเป็นของกินนะถ้าเราทำเป็นโต๊ะบาร์เป็นอะไรถ้าเป็นของกินจริงๆมันอร่อยมาก
ย กินได้ เหรอ
นั่งแล้วอุ่นเพื่อนเลย
งำงำงำ อร่อยไหม
แอปเปิ้ลเหรอ ไม่ใช่แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลอยู่นู่นไปดูข้างนอกไหมหรือว่าข้างใน
นี่ไงเดินไปดูข้างในก่อน
ไปกันนั่งกินขนมเค้กกัน
ผลไม้เลย
ไปผลไม้ดีกว่า
ปะ
บ้านอะถ้ามีแบบพวกแอร์พวกอะไรใช้ได้จริงๆเลยนะ
ปิดประตู
ปิดประตูอะไรได้
ได้เลย
รถก็จอดตรงนี้
โน้ยใครจะลงไปในนี้ฟักทอง
โอ้
ไหนโอ้
เนื้อฟักทอง
เนื้อฟักทอง
ยืน เรามาเล่นสไลเดอร์กัน
ไป
มา
พ่อแม่ดูมันเปิด
ดูหอมแดงกับแครอท
ไปไหม
แต่
อันนี้อะไรกระเทียม
เขาล็อก
ฮะ
นี่กระเทียม
หอม
หอ
นี่กระเทียม
หอมแดงแครอท
มกับ เห็ดแล้วก็กระเทียมแล้วก็แครอท
ต้มยำ
ก็เห็ด
สตรอเบอรี่
โอ้
แตงโม
แล้วก็มะเขือเทศของโปรดเรา
ข้าวโพ ด นี่อะไร
มะเขือเทศ
อ่ะดูดูกิน
เฮ้ยกินจริงป่ะน่ะ
จะกิน องุ่น
อะไรอ่ะ
น้องมา
มันมีสไลเดอร์อยู่ตรงนี้
อยากกินสับปะรดปั่นว่ะกินเย็นเอาอันเนี้ยไปปั่น
อุ้ย โอ้ย สับปะรดโอ้โหแม่ดูนี่นะมันขยับได้
มันจะพังอะดิ งำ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 
งำงำง
งำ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 
พอแล้วพอแล้วมา
ำ
อิ่มยัง
อิ่มแล้วลูกเบลอเลย
ราชาชมพู่
อายุ
ราชาชมพู่
ไป
พ่อจะบวชฟักทอง
โอ้
เดี๋ยวพ่อจะบวชฟักทองให้กิน
แตงโมไปด้วย
ฟักทองใหญ่มาก
อันนี้อะไรเนี่ยคิว
ขังบน
อ้ายขโมย
ถังบนเฮ้ยไปได้
ถังบน
แตงโมโอ้โหกินข้างบนเลยไปดิพอแล้ว
นี่มีสไลเดอร์อะไรนะมะละกอ
ไป
สไลเดอร์มะละกอ
ไหน อ๋อ อันเล็กกันเหรอ
ใช่ เนี่ยสไลเดอร์เนี่ย
ไหนเอ่ย โอ้โห บ้านนี้มีสไลเดอร์ โอ้โห
นี่กัน
ไปกินด้วยกัน กินด้วยกัน
โอ้ยระวังเนาะ
เยตูด
โอ้ยโอ้ย
เยตูด
โอ้ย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 ขึ้นไม่ได้
ว่าไงลังนะ
แสดงว่าเขาขึ้นกัน
พร้อมยัง
ไป
อ้อเดี๋ยวน้องเจ็บนะ
ไปเดี๋ยวโดนกันเจ็บลูก
บาย
เฮ้ ยังไม่ขึ้นเลยแล้วไหนฝั่งนั้นมันเป็นอะไรเนี่ยดูหน่อยอ๋อ เป็นทางที่เรามาเมื่อกี้
ใช่
พ่อ
ไป
ไปเอาไปกันเลย
เอาไปกันเลยที่นอน
อุ้ยที่นอน นอนไม่ได้เขาบอกอย่านอน
ที่นอน
ขึ้นได้เฉยๆมันแข็งนอนไม่ได้
นางแบบเลยนะ
ไป
มีแต่ของที่มันเป็น
มืออาชีพมาก มา
ไป ต่อ
ต่ออะไรอ่ะ
เอ๊ เสร็จแล้ว
เอาเสร็จแล้ว ไปดู
ไปขึ้นนั้นก่อนดาบพิฆาต
ไหนอ่ะ
ร่วมเอาเป็นดาบฆ่ามังกร
นี่เดี๋ยวเขาถ่ายรูปอยู่
โอเค
นี่ไงที่ถ่ายหนังเรื่องอะไรนะลูก ที่มันมาตายที่เนี่ยโดนฆ่าที่เนี่ย
เออ
อุ้ยมันเอาออกมาได้จริงๆอ่ะ โอ้ย
เอาไป ดาบพิฆาตอสูร ให้น้องขึ้นด้วย จับน้อง
ขึ้นไปดิขึ้นไปเหยียบดิ
ดาบพิฆา
ขึ้นไป
ตว้า
ขึ้นไปอีก
ว ลองนี้ ไหนลองนี้ เอาดาบไปฆ่า
ขึ้นไปยืน
อ๋อคืออย่างนั้นเหรอ
หนึ่ งสองสามเยี่ย เดี๋ยวน้องหล่นนะน้องหล่นนะ โอเค ลงมาเฮ้ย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 
มันไม่ออกลูกเดี๋ยวหงายหลัง
นี่ไงมันเอาออกได้แต่มันหนัก
โอเค ลงไป จับน้องด้วย ให้น้องด้วยด้วย
ค่อยระวังลูก
โอเค ไป
เมื่อกี้มันขึ้นได้ด้วย
<laughs> มันยก
หนูมีแรงแล้วมันหนักมาก
มันยกขึ้นได้ด้วยนะเมื่อกี้
หนู
เฮ้
ขนาดบ้านยายหนูยังยกได้เลยเก้าอี้หนังอ่ะ
อือหือ ใช่
แม่ที่บ้านยายหนูยังยกได้เลยเก้าอี้อ่ะ
ฮะ อืม ไป
สนุกมากเลยอ่ะ นี่เดี๋ยวเราจะไปเจอมิสเตอร์บีนข้างหน้านี้
เหรอ
ใช่เจอมิสเตอร์บีนข้างหน้าแล้ว ไปรถไฟเหรอ
รถไฟมา รถไฟมา
รถไฟ
รถไฟมา
ปล่อยดิดูดิพี่จะฟัง
อยากขึ้นอ่ะ
เดินกลับ
เดี๋ยวเดินไปแล้วเรามาอยู่ตรงนี้
ทำไมยังไม่
ไปเดินไหม
ไอคิวจะเดินไปเหรอ
อย่าไปทักน้องนะ เนี่ยเดี๋ยวน้องมันจะเดินแล้วมันจะเดินไปคนเดียวไหม
ไม่เอา
มันจะหลงไหมไม่หลงไม่เห็นไหม ย้อนกลับ
นี่รอดูรถไฟก่อน
เฮ้ยพ่อ
โอ้รถไฟไปทางนู้น
ไปไหนกันนะ
โอ้รถไฟไปไหนเนี่ยเชียงใหม่ รถไฟไปเชียงใหม่แล้ว ไป โอเค
หาพี่ก็ปีนแล้วค่ะขอเล่นได้ไหม
โอ้ยอันนี้มันย้อยลงมาเยอะแล้วอ่ะ โอ้ ต้นไทร
หลิวน้ำหลิวน้ำ
อยู่นะ
โอเค